ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีลงเตะในคืนวันอาทิตย์ที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา มีคู่ที่น่าสนใจ เราไปดูผลการแข่งขัน พร้อมอัปเดตตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวกัน ไปดูกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ก่อนอื่นเรามาดูเกมของคู่บิ๊กแมตช์ศึกดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ แมนยูเปิดบ้านต้อนรับแมนซิตี้ โดยในครึ่งแรกแมนยูก็ได้ลูกแรกและขึ้นนำไปก่อนนะครับ ในนาทีที่ 30 จากการยิงของอ็องโตนี่ มาร์กซิยาลเป็นการผ่านบอลของบรูโน่ เฟอร์นันเดสทำให้จบครึ่งแรกแมนยูนำแมนซิตี้ไปที่ 1-0 ส่วนเกมในครึ่งหลังก็ไม่มีทีท่าว่าทีมไหนจะทำประตูเพิ่มได้ แต่แล้วนาทีที่ 90+6 ซึ่งก่อนจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับ สกอตต์ แม็กโทมิเนก็มายิงลูกที่ 2 ให้แมนยูขึ้นนำที่ 2-0 และจบด้วยสกอร์นี้นะครับทำให้แมนยูเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ไปที่ 2-0 มาต่อกันที่ผลการแข่งขันของค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 8 ของทุกคู่นะครับ คู่แรกเชลซีก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะเอเวอร์ตันไปถึง 4-0 และอีกหนึ่งคู่ที่เรารายงานไปนะครับแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ 2-0 และจากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่ตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกกันต่อครับ มาอัปเดตตารางคะแนนกันต่อนะครับ อันดับที่ 1 จ่าฝูงยังคงเป็นลิเวอร์พูลแข่ง 29 นัด มี 82 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง 28 นัด อยู่ที่ 57 คะแนนตามเดิม อันดับที่ 3 เลสเตอร์ซิตี้แข่ง 28 นัด มี 50 คะแนน อันดับที่ 4 เชลซีแข่ง 29 นัด มีเพิ่มเป็น 48 คะแนน ส่วนแมนยูไนเต็ดนะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 5 ของตารางคะแนน แข่ง 29 นัด มี 45 คะแนน อันดับที่ 6 วูฟแฮมตัน แข่ง 29 นัด มี 43 คะแนน อันดับที่ 7 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แข่ง 28 นัด มี 42 คะแนน อันดับที่ 8 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แข่ง 29 นัด มี 41 คะแนน อันดับที่ 9 อาร์เซนอล แข่ง 28 นัด มี 40 คะแนน อันดับที่ 10 เบิร์นลีย์ แข่ง 29 นัด มี 39 คะแนน มาต่อกันที่ครึ่งล่างของตารางคะแนนกันต่อนะครับ อันดับที่ 11 คริสตัลพาเลซแข่ง 29 นัด มี 39 คะแนน เอเวอร์ตันก็ยังอยู่ที่ 12 ของตารางคะแนน แข่ง 29 นัด มี 37 คะแนน อันดับที่ 13 นิวคาสเซิลแข่ง 29 นัด มี 35 คะแนน อันดับที่ 14 เซาท์แฮมป์ตัน แข่ง 29 นัด มี 34 คะแนน อันดับที่ 15 ไบรตัน แข่ง 29 นัด มี 29 คะแนน อันดับที่ 16 เวสต์แฮม อันดับที่ 17 วัตฟอร์ด อันดับที่ 18 บอร์นมัธต่างก็มี 27 คะแนนเท่ากันแต่ต่างที่ลูกผลต่างประตู อันดับที่ 19 แอสตันวิลล่า แข่ง 27 นัด มี 25 คะแนน และอันดับสุดท้าย นอริชซิตี้ อันดับที่ 20 แข่ง 29 นัด มี 21 คะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันดับที่ 1 ยังคงเป็นโอบาบายอง และเจมี่วาร์ดี้ 17 ประตูเท่ากัน อันดับที่ 3 กุนอาเกโรและโมซาลา ยิงไปที่ 16 ประตู อันดับที่ 5 แดนนี่อิง 15 ประตู และอันดับที่ 6 ยิงไปที่ 14 ประตูจากมาคัส แรชฟอร์ด ทั้งหมดนี้ก็เป็นการอัปเดตผลการแข่งขันจากวันอาทิตย์ที่ 8 มีนาคม ส่วนในวันจันทร์ที่ 9 นะครับ ก็มีลงเตะกันและเป็นนัด Monday Night นะครับ เราก็จะติดตามผลการแข่งขัน แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ